สวัสดีเพื่อนชาวโคตรสำลีทุกคนครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับหัวน้ำยาจากทาง JUES นะครับเป็นหัวน้ำยาของ pod closed system นั่นเองนะครับมาใช้งานกับพวก relx Infinity นะครับ relx Phantom แล้วก็ relx ตัวอื่นๆที่ใช้งานคล้ายๆ relx Infinity นะครับแล้วก็ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่สองนะเพราะว่า อี พี แรกเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับสี่กลิ่นก็มีกลิ่นอะไรบ้างเพื่อนเราก็ลองย้อนไปดูได้นะครับแต่คลิปแรก อี พี แรกเนี่ยผมจะใส่รายละเอียดไปค่อนข้างเยอะอยู่นะมันก็จะไม่ได้เข้าเนื้อหาของน้ำยาเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็น อี พี แรกกันนะครับ อี พี นี้ก็จะมาพูดถึงของตัวกลิ่นน้ำยาเลยนะครับว่ากลิ่นน้ำยาสี่กลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับตาม feel การสูบของผมเองนะครับแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงกลิ่นจะเป็นยังไงนิโคตินจะเป็นยังไงแต่ละตัวมันจะคล้ายกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนฟังเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวจากทางขวาไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็กลิ่นแรกนะครับประเดิมโดยกลิ่น sweet mint นะครับก็เป็นกลิ่นมิ้นท์นั่นเองนะครับแต่ว่าผมลองไปแปลใน Google แล้วเนี่ยตัวกลิ่นตาม Translate มันก็ออกมาว่าเออมิ้นท์หวานมิ้นท์หวานคือยังไงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะมันจะเป็นมิ้นท์หวานแบบไหนนะครับเราก็ต้องมาลองกันดูนะครับอ่ะตัวกล่องนะครับก็จะบ่งบอกอยู่แล้วนะว่าอ่ากลิ่นที่เราจะสูบเนี่ยในกล่องนี้เนี่ยเป็นกลิ่นอะไรนะก็ดูตามได้จากตรงนี้เลยจะเขียนว่า sweet mint นะครับก็จะมีรูปมิ้นท์แล้วก็มีน้ำแข็งก็มองจากภาพแล้วก็จะนึกออกนะว่าเป็นมิ้นท์เย็นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาจากทางแบรนด์ JUES นั่นเองนะครับรูปแบบดีไซน์กล่องก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับก็จะมีขีดเขียวๆตรงนี้รูปกล่องสีขาวนะครับตัวนิโคตินจะอยู่ข้างๆนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นนิก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า sweet mint ชื่อน้ำยานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะที่เขาเขียนนะครับก็บรรทัดแรกละกันก็จะเป็นอายุการเก็บรักษาของน้ำยานะเขาเคลมมาที่สิบแปดเดือนนะครับก็คือเราสามารถอ้างอิงได้จากข้างหลังตรงนี้นั่นเองนะก็คือว่าเราก็จะเอามาบวกนะครับกับ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับแล้วก็บวกไปอีกสิบแปดเดือนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะสิบแปดเดือนจริงๆหรือเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คือ มันเป็นล็อตแรกๆนะที่มาเรายังไม่เคยเจอล็อตหลังๆนะว่ามันถึงสิบแปดเดือนหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วภายในเวลาสั้นเราก็ใช้งานหมดแล้วนะครับต่อมานะครับก็เป็นซอลนิโคตินนะครับก็คือนิโคติน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวหัว pod นะครับจะบรรจุน้ำยาในนี้ขนาด สองมิลลิลิตร นั่นเองนะครับอ่าแล้วข้างหลังนะครับตรงนี้ก็อย่างที่ดูไปแล้วก็เป็นวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ตรงนี้สามารถไปขูดบาร์โค้ดเช็คได้นะครับว่าเป็นของแท้จากทาง JUES หรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะแจ้งไว้นะครับว่าบรรจุหัวน้ำยาไว้หนึ่งหัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูเลยนะครับว่าข้างในกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้เขาก็จะซีลไว้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็หาคัตเตอร์มาแกะดูนะครับ เปิดออกมาก็จะพบกับหัวน้ำยานะครับเขาก็จะใส่พวกฟอยล์อะไรไว้อย่างแน่นหนานะครับ พอแกะออกมาเนี่ยกลิ่นมิ้นท์ตีจมูกผมเลยนะครับตัวนี้อพอแกะออกมาเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับว่า feel การสูบของกลิ่นของตัวมิ้นท์เนี่ยที่บอกว่าแปลตาม translate แล้วเนี่ยเป็นมิ้นท์หวานเนี่ยมันจะ feel เป็นยังไงนะต่างกับมิ้นท์โดยตรงยังไงนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเครื่อง pod ที่ผมจะใช้รีวิวนะครับก็คือเป็นตัว relx Infinity นั่นเองนะครับก็จะรูปลักษณะประมาณนี้นะหัว pod ก็จะประมาณนี้สามารถใช้กับ relx Infinity ได้นะครับก็คือหัวจูสามารถใช้ได้นะครับ จากที่ผมได้ลองนะครับตัวกลิ่นของ Sweet Mint นะครับก็ตัวกลิ่นเนี่ยบ่งบอกตาม translate ที่ผมแปลเลยนะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับแบบหอมๆหวานๆนะไม่ใช่แบบกลิ่นมิ้นท์เย็นๆ pure ๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น Sweet Mint นะครับที่ให้ความสดชื่นแล้วก็ความหอมๆหวานๆมาด้วยกันนะไม่ได้แบบมิ้นท์อย่างเดียวเย็นไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะถือว่าเป็นกลิ่นที่สดชื่นกลิ่นหนึ่งเลยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยผมว่ากลิ่นเนี่ยถูกปากคนไทยแน่นอนนะมันไม่ได้แบบเย็นอย่างเดียวนะครับมีความหวานมาด้วยเนี่ยโดนใจเลยตัวนี้แล้วก็ต่อมานะครับระดับความเย็นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเย็นโดยที่ไม่ได้เย็นแบบว่าจี๊ดมากจนเกินไปเย็นแบบให้ความสดชื่นกำลังดีเหมือนเรากินน้ำเย็นนะครับแล้วก็มีใบมิ้นท์จุ่มในน้ำอะไรประมาณเนี้ยมันถือว่าค่อนข้างที่จะทำมาได้ลงตัวเลยนะตัว Sweet Mint เนี่ยถือว่าผมชอบเลยก็ระดับความเย็นนะผมให้ไปที่ สองจุดห้า เต็มห้าแล้วกันเพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันเย็นเกินไปนะเพราะว่าผมเป็นคนสูบเย็นแล้วก็จะบอกว่าไงมันไม่ได้เย็นมากเท่าไหร่นะถ้าคนที่ไม่ได้ดูดเย็นมากก็อาจจะมองว่ามันเย็นเกินไปก็ได้นะครับนะแล้วก็ความชัดของกลิ่นเนี่ยถือว่าเขายังรักษามาตรฐานได้เหมือนหัวก่อนๆที่ผมเคยรีวิวมานะครับตัวกลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะผมให้ไปสี่เต็มห้าแล้วกันนะครับส่วนเรื่องระดับนิโคติน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูบไปสัก สอง สาม สี่ คำเนี่ยถือว่าเราสัมผัสได้แล้วนะว่านิโคตินค่อนข้างแน่นแล้วก็ให้ความมึนถือว่าเต็มอยู่นะครับสำหรับกลิ่นตัวนี้ก็ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็กลิ่นต่อไปนะเป็นกลิ่น Spring Water นะครับก็คือเป็นกลิ่นโซดานั่นเองนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอนะครับกลิ่นโซดาเงี้ยมันจะออกมาในรูปแบบใดถือว่าค่อนข้างแปลกเหมือนกันถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นไม่เคยลองนะก็ลองมาฟังตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพร้อมกันเลยผมไม่เคยลองเหมือนกัน ถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแปลกนะ Spring Water โซดามันจะให้กลิ่นยังไงนะครับหรือว่ามันจะให้ความสดชื่นอย่างเดียวสำหรับเพื่อนๆที่แบบเออไม่ชอบกลิ่นอะไรเลยแต่อยากได้ความสดชื่นก็กลิ่นนี้น่าลองนะครับ ในส่วนอื่นผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่ามันเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้นิโคตินสามหมดเลยที่ผมเอามานะครับ ค่อนข้างเหนียวเลยเพื่อนเล็บจิกไม่เข้า อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะว่ากลิ่น Spring Water เป็นยังไงนะครับ กลิ่นเนี่ยเท่าที่ผมสูบมานะเพื่อนมัน มันค่อนข้างที่จะอธิบายเป็นกลิ่นยากมากเลยครับมันเป็น feel กลิ่นที่แบบว่าแปลกที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำรีวิวมานะครับกลิ่นตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบมันให้ feel เหมือนความสดชื่นอะกลิ่นแบบน้ำความชื้นของน้ำแปลกๆอะแต่มันรู้สึกว่าหอมนะครับมันรู้สึกว่ามีตัวกลิ่นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายเป็นตัวกลิ่นยังไงเออแบบแม่งยากจริงๆแต่พอดูดไปสักพักหนึ่งอะมันพอที่จะนึกกลิ่นได้อยู่ว่ามันเหมือนกลิ่นไอ้เครื่องอโรมาครับแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนไอน้ำมันออกมาแต่ว่าเอ้ยจะบอกว่าไงดีมันมันค่อนข้างที่จะยากเลยเพื่อนก็เอาง่ายๆเลยนะมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบให้ความสดชื่นของตัวกลิ่นอะไม่ค่อยมีกลิ่นนะแต่แบบมันมีกลิ่นอะเดี๋ยวลองอีกทีนึงอะ อืมกลิ่นมันคล้ายๆกับเครื่องพ่นควันของอโรมาเพื่อนถ้าใครเคยเคยซื้อมาใช้อะที่มันเป็นเครื่องพ่นควันอะเดี๋ยวผมลองเปิดผ่านโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงถ้าใครเคยเห็นเครื่องพวกนี้ครับมันค่อนข้างที่จะกลิ่นออกเป็นความชื้นกลิ่นแบบประมาณเนี้ยมันมันยากค่อนข้างยากเพื่อนต้องลองดูนะกลิ่นเนี้ยกลิ่นเนี้ยแปลกแต่ว่ามันให้ความสดชื่นจริงๆนะครับมันเป็นกลิ่นหอมๆแปลกๆเหมือนกันแต่ว่าสัมผัสได้ว่ามีกลิ่นอยู่แล้วก็กลิ่นพร้อมความเย็นแบบออกแนวให้ความสดชื่นเลยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบกลิ่นจัดๆอ่ะผมว่าอันเนี้ยเหมาะแล้วก็ระดับนิโคตินระดับความมึนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับตัวเนี้ยกลิ่นผมค่อนข้างที่จะให้คะแนนไปที่ สองจุดห้า เต็มห้าแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ออกมาแบบกลิ่นชัดเจนอะไรมากมายผมก็จับ feel ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแต่มันแปลกค่อนข้างแปลกจริงแต่มันให้ความสดชื่นนะครับตัวกลิ่นเนี่ยแล้วก็ระดับความเย็นนะครับผมค่อนข้างจิตที่จะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยมันจะผมจะให้คะแนนความเย็นไปที่สี่เต็มห้าแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเย็นจริงๆนะมันเป็นน้ำยาที่กลิ่นมันให้ความสดชื่นแล้วก็ตัวความเย็นมันบวกความสดชื่นเข้าไปอีกครับแล้วก็ระดับความมึนระดับนิโคตินอ่ะถือว่าทำค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยดูดไปสัก สาม สี่ ห้า คำเนี่ยรู้สึกว่ามึนแล้วนะครับตัวเนี้ยอ่ะถ้าอธิบายงงไงเพื่อนๆไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับกลิ่นนี้ยากจริงนะครับก็ลองหาสั่งไปดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะบอกว่าสั่งทางไหนได้นะครับกลิ่นต่อไปนะเป็นกลิ่นองุ่นนะเพื่อนๆก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับกลิ่นเนี้ยมันก็อธิบายได้แหละกลิ่นพวกนี้มันง่ายแต่กลิ่นเมื่อกี้โอ้โห ผมคิดไม่ออกจริงเพื่อนต้องลองดู นะครับ อ่ะกลิ่นองุ่นเกรฟนะครับตัวนี้ จากทางจูนิโคตินสามนะครับเหมือนกันโอเคเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง ผมสูบไปสี่กลิ่นแล้วผมก็รู้สึกว่ามัน มันตื้อสมองไปหมดแล้วผมก็รู้สึกว่ามัน มึนนะครับมึนจัดเลยตอนเนี้ยช้าๆนึก feel ไม่ออกไงก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับมันเต็มจริงตอนเนี้ยแต่ว่าก็ก็สูบได้ครับเออก็ลองดูนะต่อไปนะครับกลิ่นองุ่นนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง กลิ่นเนี้ยง่ายเลยครับนึก feel ออกเลยว่ามันกลิ่นอะไรครับตัวกลิ่นเนี่ยจะเหมือนกับกลิ่นขององุ่นของโออิชิครับที่มันจะมีวุ้นอยู่ข้างในขวดอะถ้าเพื่อนๆเคยกินก็จะรู้นะครับจะนึก feel ออกเลยเฮ้ยอืมกลิ่นนี้ผมชอบอะไรเงี้ยเออใครเคยกินนะครับจะเป็นกลิ่นนี้เลยนะครับตัวกลิ่นเนี่ยจะออกไปทางกลิ่นองุ่นแบบสุกๆหน่อยนะครับแล้วก็มีความหอมความหวานเหมือนเดะเลยกลิ่นของโออิชิที่มันมีวุ้นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวกลิ่นแล้วก็ตัวความเย็นเนี่ยผมรู้สึกว่า feel ของความเย็นเนี่ยมันก็คล้ายๆคลึงๆกันหมดเลยนะครับก็ผมจะให้มันมันเยอะมากอะไรเพราะมันมันเป็นกลิ่นนะเออมันหัวกลิ่นมันออกมาก็ความเย็นเนี่ยให้ไป สองจุดห้า เต็มห้านะครับแล้วก็ความชัดของกลิ่นนะไป สี่ เต็มห้าเลยถือว่าทำมาได้แบบโอเคเลยนะครับแบบคนไทยชอบแน่นอนกลิ่นเนี้ยถูกปากแน่นอนนะพวกแบบ feel กลิ่นชัดๆหน่อยเย็นๆเงี้ยถือว่าแบบใกล้เข้าหน้าร้อนละอื้อหือความสดชื่นต้องมานะครับแล้วก็ตัวนิโคตินนะครับถือว่าเหมือนเดิมนะครับให้ความมึนเนี่ยผมตื้อหมดแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วนะครับเหลือเหลือกลิ่นสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวจะลุยกันไปว่าเป็นยังไงนะครับต่อไปนะเป็นกลิ่นมะม่วงนะ mango นะครับมะม่วง JUES mango นะครับนิโคตินสาม เดี๋ยวมาลองกันนะครับกลิ่นมะม่วงจะเป็นยังไง อืมกลิ่นมะม่วงนี่หอมมากนะครับเป็นกลิ่นมะม่วงแบบมะม่วงสุกอะครับถ้าถ้าให้ผมพูดไปมันมันไม่ได้ออกผลไม้จ๋าเลยนะครับแต่มันเหมือน feel แบบเหมือนใครเคยกินมะม่วงที่เป็นขนมแบบมะม่วงหนึบบ้างครับที่มันเคี้ยวแล้วมันยืดๆอะครับเป็นอารมณ์เหมือนแบบนั้นเลยนะครับกลิ่นแบบเวลาเคี้ยวเนี่ยกลิ่นแบบตบจมูกออกมาเลยว่าเป็นแบบมะม่วงสุกหอมๆนะเหมือนขนมนะครับตัวนี้ไม่ได้แบบออกผลไม้จ๋านะมันเป็น feel เหมือนกลิ่นมะม่วงนะครับออกมาแล้วก็ผสมด้วยความหอมความฉ่ำของมะม่วงสุกแล้วก็เหมือนเป็นกลิ่นเหมือนขนมหวานๆอะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ความเย็นเนี่ยถือว่าให้ความสดชื่นเหมือนเดิมนะเป็นกลิ่นที่มาพร้อมกับความเย็นสดชื่นก็กลิ่นเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกเพื่อนก็เป็นกลิ่นที่คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วมัน feel ประมาณนั้นเลยก็เป็นแบบความเย็นเนี่ยที่ผมลองเนี่ยก็เหมือนกัน สองจุดห้า เต็ม ห้า แล้วก็กลิ่นความชัดที่ สี่ เต็ม ห้า นะครับ ก็มาสรุปโดยรวมนะครับ ตามที่ผมได้ลองมาเนี่ยสามกลิ่นเนี่ย sweet mint แล้วก็องุ่น mango เนี่ยถือว่าเป็นกลิ่นที่จับง่ายอยู่นะครับ ผมพออธิบายได้อยู่ว่ามันกลิ่นอะไรนะครับ ก็ถือว่า feel ของคนไทยเองเลยนะครับ ที่แบบว่าทาง JUES เขาทำมาให้เราพอสูบแล้วเนี่ยนึก feel ออกเลยว่าเอ้ยเป็นกลิ่นนี้นะเราเคยลองนะเราชอบนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ากลิ่นเนี่ยพอผมเข้าไปดูแล้วเขาบอกว่าเป็นกลิ่นโซดา แต่ว่าผมรู้สึกมันไม่ค่อยได้ซ่าเท่าไหร่ มันเป็น feel แบบให้กลิ่นความสดชื่นซะมากกว่านะครับ ตามที่ผมเรียบเรียงสรุปมาได้ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่ากลิ่นโดยรวมทุกกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเลย เรื่องนิโคตินไม่ต้องกลัวนะว่าเอ้ยเราต้องการ pod แบบ closed system แล้วมันจะไม่มึนเนี่ย ผมมองว่าทาง JUES เนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจนะว่า มันต้องมันต้องแน่นมันต้องมึนการที่เราสูบ pod closed system มันต้องแบบ feel ใกล้เคียงบุหรี่มันต้องแน่นเออผมแบบยอมรับเลยนะว่าสูบไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกมึนตั้งแต่หัวแรกแล้วนะครับ แต่ก็ฝืนรีวิวมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสู้ได้อยู่นะครับแล้วก็เรื่องควันที่ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตามแบบฉบับของ close pod system เลยนะแต่ว่าผมมองว่าควันบุหรี่อาจจะเยอะกว่าด้วยถือว่าเป็นการไม่รบกวนคนรอบข้างละกันนะครับเรื่องความเย็นใกล้เคียงกันทุกตัวนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเย็นกว่าเพื่อนที่ feel ให้ความสดชื่นจริงๆก็สรุปก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเหลืออีกสี่กลิ่นนะครับต่อที่ EP สาม ก็ในรีวิวนี้นะครับก็ผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับช่องทางการสั่งซื้อของ ไลน์ นะครับของทาง JUES Thailand นั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณทางจูด้วยนะที่ส่งน้ำยาตัวนี้มาให้รีวิวนะครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ถูกปากรสชาติคนไทยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ